สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fit with First นะคะ แล้ววันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะเฟิร์สก็จะพาเพื่อนๆไปทำนมเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันค่ะ ซึ่งนมเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ก็จะเป็นนมที่ทำมาจากพืช ซึ่งแน่นอนว่าเราจะได้รับสารอาหารคุณประโยชน์อย่างมากมายเลยค่ะ แถมยังอร่อยอีกด้วยนะคะ แล้วเวลาที่เราดื่มไปเนี่ยเราก็จะได้วิตามิน บี ธาตุเหล็กสังกะสี แมกนีเซียม โพแทสเซียม แล้วก็สารอาหารต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราทำนมเสร็จแล้วนะคะ เราปั่นนมเสร็จแล้ว เราไม่กรองกากทิ้งนะคะ เราก็จะได้ใยอาหารทำให้เราได้ไฟเบอร์จากนมเม็ดมะม่วงหิมพานต์อีกด้วยค่ะ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะคะ และนมเม็ดมะม่วงหิมพานต์นี้นะคะ ผู้ใหญ่ดื่มได้เด็กดื่มดีเลยค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลย เราก็จะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เราแช่น้ำไว้แล้วอย่างน้อย สี่ ชั่วโมงนะคะ ปริมาณ หนึ่ง ถ้วยตวงค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำเปล่า สี่ ถ้วยตวงค่ะ เราเฟิร์สก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปด้วยนะคะ หนึ่ง ช้อนชานี้เพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลย จากนั้นก็ทำการปิดฝาเครื่องปั่นเลยค่ะ เฟิร์สใช้เครื่องปั่นของ Circulate Mix นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เขาก็จะมีโหมดทำนมธัญพืชอัตโนมัติด้วยค่ะ เฟิร์สก็หมุนไปที่ Soybean Milk เลยค่ะ แล้วก็เปิดทำงาน เครื่องปั่นก็จะทำงานอัตโนมัติเลยค่ะ ตอนนี้เราก็แค่รอให้เครื่องปั่นเขาทำงานไปนะคะ พอเสร็จแล้วเขาก็จะดับไปอัตโนมัติเลยค่ะ พอปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการเปิดฝาออกค่ะ จากนั้นก็เทใส่ขวดหรือภาชนะที่เพื่อนๆต้องการเก็บไว้ได้เลยค่ะ ถ้าเราใช้เครื่องปั่นที่มีแรงปั่นสูงนะคะ จะเห็นได้ว่านมเม็ดมะม่วงของเราเนี่ยไม่ต้องกรองกากเลยค่ะ จะมีน้ำนมที่เนียนมากๆเลยแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องปั่นที่มีพลังงานสูงนะคะ เพื่อนๆก็สามารถจะเก็บกากไว้ หรือว่าจะกรองกากออกไปทำขนมก็ได้นะคะ นมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเราก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ สามถึงสี่ วันเลยค่ะ นี่ค่ะ ผู้ใหญ่ดื่มได้เด็กดื่มดีเลยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ เฟิร์สหวังว่าเพื่อนๆจะชอบสูตรนี้กันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้เฟิร์สด้วยนะคะ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในเมนูหน้าค่ะ บ๊ายบาย